ลองจินตนาการดูสิ ถ้ามีใครบอกให้คุณกินผักสีเขียวทุกมื้อตลอดหนึ่งเดือน คุณจะทำได้ไหม หรือจะหนีไปเปิดตู้หาเนื้อย่างก่อนคำว่าผักจะจบประโยค แต่เอาจริงๆ ถ้าคุณใจแข็งพอจะทำตามล่ะ ถ้าคุณยอมเปลี่ยนข้าวหมูกรอบ เป็นข้าวผัดผักบุ้ง กาแฟใส่นม เป็นสมูทตี้ผักคะน้า แล้วใช้ชีวิตแบบสายเขียวเต็มตัว สามสิบ วัน ร่างกายจะเป็นยังไงกันแน่ จะกลายเป็นคนสุขภาพดี หรือจะเริ่มขึ้นราในลำไส้ก่อนกันแน่ วันนี้เรามาลองดูให้รู้กัน แบบตลกตลกแต่จริงจังหน่อย สัปดาห์แรก ลำไส้คุณจะงงชีวิตสุดๆ สัปดาห์แรกคือช่วงตับแตกของลำไส้ ระบบย่อยของคุณจะงงว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น เพราะถ้าก่อนหน้านี้คุณอยู่กับของทอด ของหวาน ชาเย็น แล้วอยู่ดีๆ เอาผักเข้าไปทุกมื้อแบบไม่ให้ตั้งตัว ระบบข้างในคุณจะเหมือนโดนพายุคลอโรฟิลล์ถล่ม สิ่งแรกที่จะเกิดคือ ถ่ายบ่อย ใช่ครับ ผักสีเขียวมีไฟเบอร์สูง มันจะพาเศษอาหารที่ค้างอยู่ในลำไส้ให้ไหลออกมาหมด เหมือนล้างท่อใหม่เอี่ยม บางคนอาจจะตกใจว่า เอ้าทำไมท้องอืด แต่จริง ๆ มันคือร่างกายกำลังปรับสมดุล จุลินทรีย์ในลำไส้กำลังตื่นจากหลับลึก แล้วก็เริ่มจัดปาร์ตี้ต้อนรับแขกใหม่ชื่อไฟเบอร์ พูดไม่ง่ายคือ อาทิตย์แรก คุณอาจอยู่ห้องน้ำบ่อยหน่อย แต่ถือว่าเป็นช่วงดีท็อกซ์ตามธรรมชาติ ลำไส้สะอาดขึ้น ผิวจะเริ่มใสขึ้นโดยไม่รู้ตัว สัปดาห์ที่สอง พลังเริ่มมาแต่เบื่อผักเต็มขั้น พอเข้าสัปดาห์ที่สองระบบในร่างเริ่มชิน ลำไส้ทำงานดีขึ้น อาการบวมพุงป่องเริ่มลดลง แต่สิ่งที่ขึ้นแทนคือ อาการเบื่อผักขั้นรุนแรง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าผักบุ้งผัดน้ำมันหอย หน้าตาเหมือนศัตรู สลัดกล่องที่เคยดูสุขภาพดี กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คุณไม่อยากมอง บางคนถึงขั้นเริ่มฝันว่ามีสเต็กมาเดินมาหาในความฝัน แต่ในท่ามกลางความเบื่อ ร่างกายคุณกำลังเปลี่ยนแปลง ระดับพลังงานในร่างกายเริ่มพุ่งขึ้น เพราะผักสีเขียวเต็มไปด้วยแมกนีเซียม เหล็ก และวิตามิน บี ที่ช่วยให้เซลล์ผลิตพลังงานได้ดีขึ้น และคลอโรฟิลล์พระเอกตัวจริงของวงการผัก จะช่วยให้ตับขับของเสียได้ไวขึ้น เลือดสะอาดขึ้น ผิวเริ่มสว่างขึ้นแบบไม่ต้องเปิดฟิลเตอร์ บางคนจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมอารมณ์ดีขึ้น เพราะจุลินทรีย์ดีในลำไส้กำลังทำงาน มันสร้างสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าเซโรโทนิน เรียกได้ว่า ผักช่วยให้คุณอึดขึ้นและอารมณ์ดีขึ้นพร้อมกัน สัปดาห์ที่ สาม ลำไส้ฟื้นฟูเต็มที่ ร่างกายเหมือน reset สัปดาห์นี้คือจุดเปลี่ยน ระบบขับถ่ายเริ่มนิ่ง ผิวพรรณเริ่มสดใสขึ้น อารมณ์เริ่มมั่นคง และที่สำคัญคือ รสชาติของอาหารจะเปลี่ยนไป คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอาหารหวานไป เค็มไป เพราะลิ้นคุณเริ่มชินกับรสธรรมชาติ ร่างกายเริ่มพูดกับคุณว่า เราต้องการของจริง ไม่ใช่ของปรุงแต่ง พลังงานของคุณจะเสถียรมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งกาแฟตอนบ่าย ตื่นเช้ามาไม่มึนหัว และที่สำคัญ ระบบภูมิคุ้มกันจะดีขึ้น เพราะวิตามินซีและสารอนุมูลอิสระจากผักสีเขียว จะช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น แต่แน่นอนยังไม่จบแค่นั้น คุณจะพบผลข้างเคียงอีกอย่างคือ กลิ่นตัวและกลิ่นลมหายใจจะเปลี่ยน เพราะร่างกายขับสารพิษออก ไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะ แต่จะธรรมชาติขึ้น เหมือนคนเพิ่งรอดจากค่ายดีท็อกซ์มา สัปดาห์แรก ร่างคุณจะเปลี่ยนจนเพื่อนทัก พอครบสัปดาห์ที่ สี่ คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจน ผิวดูดีขึ้น ผมร่วงน้อยลง หน้าท้องยุบโดยไม่ต้องซิทอัพ และที่สำคัญความง่วงหลังมื้อเที่ยงจะหายไป เพราะน้ำตาลในเลือดคุณเริ่มคงที่ ไฟเบอร์ช่วยควบคุมระดับกลูโคส และคลอโรฟิลล์ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น หัวใจเต้นเป็นจังหวะสุขภาพดีแบบวงดนตรีแจ๊ส ระบบย่อยดี ระบบขับถ่ายดี คุณเริ่มนอนหลับลึกขึ้น และตื่นมาไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุกสามรอบ แต่ถ้าจะพูดถึงผลข้างเคียงทางอารมณ์ ขอบอกเลยว่า คุณจะเกลียดสีเขียวไปอีกพักหนึ่ง เห็นผักแล้วอยากหันหลังเดินหนี และอาจพูดประโยคว่า ชีวิตนี้พอแล้วกับสลัด แต่ถึงอย่างนั้นร่างกายคุณก็จะขอบคุณในใจแน่นอน แล้วมันดีจริงไหม คำตอบคือ ดี แต่ไม่ต้องถึงขั้นทุกมื้อ ผักสีเขียวให้ประโยชน์เยอะจริง แต่การกินอย่างเดียวโดยไม่ balance ก็ไม่ดีเหมือนกัน ร่างกายยังต้องการโปรตีน ไขมันดีและ carb เชิงซ้อน เพราะถ้าขาดสารอาหารบางอย่างเช่น วิตามิน บี สิบสอง หรือกรดอะมิโนจำเป็น คุณอาจรู้สึกอ่อนเพลีย หรือสมองล้าได้เหมือนกัน และแถมผักบางชนิดอย่างผักโขม ยังมีสารออกซาเลตที่ถ้ากินเยอะเกินไป อาจเพิ่มความเสี่ยงนิ่วในไตได้ด้วยนะ ดังนั้นถ้าจะกินผักทุกมื้อกินได้เลย แต่ให้สลับประเภทผักและเพิ่มแหล่งโปรตีนกับ carb ดีๆด้วย ไม่ต้องเป็นวีแกนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สุขภาพดีได้ สรุปแบบคนเพิ่งผ่านภารกิจสายเขียว สามสิบ วัน คุณจะรู้เลยว่า อาหารไม่ใช่แค่สิ่งที่เรากิน แต่มันคือสิ่งที่ร่างกายใช้สร้างตัวเราใหม่ทุกวัน หลังครบเดือน คุณจะรู้สึกเบา สดชื่น สมองโล่ง แต่ก็จะรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งไม่ได้จำเป็น สิ่งสำคัญคือ สมดุล เพราะสุขภาพดีไม่ต้องถึงขั้นเคี้ยวคะน้าในทุกมื้อ แค่รู้จักกินให้พอดี ร่างกายก็พร้อมขอบคุณแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ เพราะความอยากรู้คือวิตามินที่ดีที่สุดของมนุษย์จริง ๆ